สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์ สัปดาห์นี้นะคะ เรามีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ระดับนักเรียนอาชีวะ ชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งประเดิมสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทางบริษัทไทย yamaha มอเตอร์ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องทุกปี ส่วนช่วงที่สองของรายการนั้นทางบริษัทไทย yamaha มอเตอร์มีกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะนำเสนอกับคุณผู้ชม เป็นกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นอย่างมาก และเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดีอีกหนึ่งกิจกรรม แต่ก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ ณ บัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha เราจะพาคุณผู้ชมไปชมศึกระเบิดความมันการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ระดับนักเรียนอาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานประเดิมสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับศึกระเบิดความมันการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ระดับนักเรียนอาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน เป็นการประเดิมสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งศึกการแข่งขันในครั้งนี้นั้น มีนโปคว้าชัยเฉือน อีเทค พร้อมเปิดศึก Yamaha Moto Challenge สองพันยี่สิบห้า Season สิบ ซึ่งเป็นการชิงถ้วยพระราชทานในสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนแทร็กระดับโลก ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งในปีนี้น้องๆในทีมอาชีวศึกษาส่งเข้าแข่งขันด้วยกันถึง สิบแปด ทีม น้องๆใน สิบแปด ทีมนี้มาจากอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการเข้าร่วมดวลความเร็วกับรถจักรยานยนต์ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่งห้า กติกาของการแข่งขันนั้นเป็นเกมการแข่งขันดวลคันเร่งกันถึง เจ็ด รอบสนามกับ สิบแปด นักแข่งน้องๆอาชีวะ โดยผลการจัดอันดับการออกตัว สาม คันแรกเป็นของสุประชีพบุญศรีหมายเลข สามสิบเก้า จากเทคโนโลยีภาคตะวันออก ซึ่งอยู่ในกริดแรก ส่วนกริดที่สองนั้นเป็นของรพีพัฒน์เนนแก้วหมายเลข สามสิบสี่ มาจากเทคโนโลยีมีนบุรีโปลิเทคนิค และในกริดที่สามเป็นของพัดพงษ์นนแก้วหมายเลข สิบเก้า จากเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี เมื่อสิ้นสุดสัญญาณไฟออกตัว สิบแปด นักแข่งเลือดอาชีวะ บิดสุดใจสร้างเรสการแข่งขันที่ดุเดือดกับรถจักรยานยนต์ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หนึ่งห้า คู่ใจ มันกันตั้งแต่รอบแรกจนเข้าเส้นชัย โดยกลุ่มผู้นำขับเคี่ยวกันอย่างเร้าใจระหว่าง อีเทค มีนโป และฐานเทคโน ต่างผลัดกันขึ้นนำก่อนครบ เจ็ด รอบการแข่งขันโดยมีระพีเนนแก้วหมายเลข สามสิบสี่ จากเทคโนโลยีมีนบุรีโปลีเทคนิค แซงชิวคว้าอันดับหนึ่งไปครอง เฉือนสุภชีพบุญศรีหมายเลข สามสิบเก้า จากเทคโนโลยีภาคตะวันออก ที่คว้าอันดับสองไปครอง ส่วนอันดับที่สามตกเป็นของพงษ์พัฒน์นนแก้วหมายเลข สิบเก้า จากเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีที่พลาดท่าหลุดกลุ่มการขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับที่หนึ่งไปอย่างน่าเสียดาย โดยการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ปี สองพันยี่สิบห้า ในซีซั่น สิบ ชิงถ้วยพระราชทานสนามที่สองนั้นจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการ อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike จัดขึ้นณสนาม Thailand Circuit จังหวัดนครปฐม สำหรับช่วงที่สองของรายการนั้น เรามีกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดีของบริษัทไทย yamaha มอเตอร์นำมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน แต่จะเป็นกิจกรรมไหนนั้น พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ครับสำหรับโครงการ Moto Challenge นะครับก็เป็นโครงการที่บริษัท Yamaha เนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเป็นการพัฒนาร่วมกับอาชีวศึกษาเอกชนเราทำงานร่วมกับนักเรียนครูอาจารย์เพื่อผลิตบุคลากรสำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นนักแข่งเท่านั้นเรายังผลิตช่าง engineer แล้วก็หมายถึงรวมถึง ทีมผู้บริหารที่จะมาจัดการทีมแข่งในภาพรวมทั้งหมดด้วยนะครับการที่เราจะพัฒนาได้เนี่ยเราได้นำประสบการณ์จาก การที่ Yamaha Thailand Racing Team เนี่ยครับไปทำงานในที่ต่างๆทั่วโลกแล้วเอาประสบการณ์จริงเนี่ยมาถ่ายทอดให้น้องๆที่อาชีวศึกษาน้องๆก็จะได้เรียนรู้แบบ Active Learning ครับจะได้ซ่อมรถจริงๆจะได้แข่งรถจริงๆจะได้ดูแลบริหารจัดการทีมจริงๆครับแล้วก็เชื่อว่าตรงเนี้ยน้องๆก็จะสามารถต่อยอดเป็นอาชีพของเขาแล้วก็มาส่งเสริม วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยเพิ่มขึ้นได้ครับถ้าเกิดน้องมีทักษะที่ดีขึ้นแล้วก็สนใจอยากจะทำงานร่วมกับ Yamaha Thailand Racing Team อะครับเราก็จะเชิญมาทำงานร่วมกับเราทำให้เขามีอาชีพได้ในอนาคตซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีน้องๆจากโครงการอาชีวศึกษาเอกชนที่มาร่วม Moto Challenge เนี่ยมาทำงานร่วมกับ Yamaha Thailand Racing Team แล้วนะครับ